But we don't talk anymore.
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เส้นทาง Mahjong นะคะอ่าวันนี้เราเริ่ม bet เบาๆกันที่สามร้อยบาทใจนะคะ เออ เอาเบาๆไปก่อนเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้เรามีน้อยดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะทุกคน bet เริ่มต้นคือหลักสิบได้เลยนะคะ หลักสิบหลักร้อยเลยนะคะ เออ ยังไงต่อ อืม ก็เบาจริงๆค่ะ เบาสมชื่อเลยนะคะ เบาจริงๆเลยเนาะ <laughs> ไอ้ไงต่อดี โปรแกรมว่าฉันจะได้ไปต่อปะอ่ะดีๆอ่ะดีๆ ฉันจะได้ไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้ วันนี้ฉันมีมาน้อยนะ ฉันก็ใช้สอยอย่างประหยัดหรือเปล่า แกฉันพูดยังไม่ทันขาดคำนะคะ ไม่สิ เราต้องเชื่อมั่นในกำลังศรัทธาของเรานะคะ <gasps> ตุ้มไปไปสาวไป เอาคูณสองอีก คูณสอง คูณสองยาวอีก ยาวอีก คูณสองอีก คูณสาม คูณสามมาเข้าเรียบร้อย อือหือฉันบอกแล้วเพื่อบุแกเชื่อในพลังศรัทธาของตัวเอง เอาไปเลย หนัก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 ขอหนักหนัก <gasps> อืม หนักเลย หนักกระเป๋าเว้ยเดี๋ยว หนักจิตหนักใจเนี่ยอีเด้อ เอ้าทำไมล่วงเนี่ย แก ฉันพูดคำว่าล่วงยังไม่ทันจบเลยอ่ะ เออ คนดี คนดีอะนะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ตอนนี้ก็คือทะลุไปแล้ว ห้าพันต้องแตกแล้วนะแก ไม่สิ ฉันจะเอาหมื่นนะคะ ฉันบอกแล้วพวกแกเวลากดพลิกบทจะพลิกก็คือพลิกเลย พวกแกต้องเบ็ดให้มันเยอะไว้ก่อนนะ เออ มันต้องเชื่อมั่นในจิตใจของเรานะคะ ชนะอีก คูณสองอีก ชนะอีกเท่าไหร่ เท่าไหร่ คูณสาม เข้าอีก เข้าอีก ทำได้ เราทำได้ เราทำได้ เท่าไหร่ ห้าร้อยไปเลยนะคะ เออ เอายังไง อืม ฉันจะเอายังไงต่อ ฉันจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้ ฉันจะเอาไงกับชีวิตฉันดี ห้าร้อยไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปอีก ไปอีกค่ะ ฉันจะมีอยู่แค่นี้ค่ะ เอาอีกค่ะ ขออีกค่ะ เบิ้ลอีกค่ะ โอ้ my god คูณสองแล้ว ทำไมน้อยจัง วันนี้ฉันจะแตะหมื่นไหมเนี่ย เอายังไงดีกับชีวิต เอาเลยห้าร้อยจุกจุก <gasps> จุกไหม จุกไหม จุกไหมแก อ่ะดีๆ จุก <gasps> อุ้ย จุกอยู่นะ บอกเลยว่าจุกคอไปเลยนะคะ อืม ฉันบอกแล้วว่ามันจุกเป็นยังไง เห็นไหม สามร้อยแลกหมื่นไปเลย โอ้โห ปัง